ก็ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีดินแดนแห่งหนึ่งชื่อว่าดินแดนแห่งคนฟ้า นี่ชื่อลุกหัวหน้าเผ่าหน้าตาหล่อเหลา มาก ทำแฟนอากาศกับเพื่อน <laughs> นะพวก และคนนี้ชื่อ โนดดกนี่ชื่อโนดดกหนึ่งนี่ชื่อโนดดกสอง นี่ชื่อโนดดกสาม และอีกเผ่าหนึ่ง นี่คือ หัวหน้าปอพก ปักทวงคุกคริดอนใส่กางเกงในไหมไม่เคยใส่จบเรื่องแค่นี้แหละโปไหมจ๊ะเอาปูมาค่ะเอาไปละค่ะ และนี่คือชื่อแดงดำเปียก ใส่กางเกงพนุ่ง แล้วคนนี้ก็ชื่อเดียวกันเลขหนึ่งเลขสองแล้วเลขสามเลขสี่ ดินแดนสองดินแดนนี้เล็กยิ่งกว่าอะตอมเล็กเกิน เล็กที่ไป เล็กมาจากไหนเนี่ย ดินแดนแดงนั้น ต้องการยึดดินแดนของฟ้าที่มีภูเขา ห้องโถง ปูนดินมือที่หายเลยโอ้ย ปรับเป็นแสงหน่อยไม่ได้เลยไง ที่มีเทพเจ้าอยู่ชื่อว่าหมาป่าหน้าอย่างกับปะหน้าอย่างกับนกเว้ย หมาป่านั้นมีพลังฟักบิดมาก เขาสามารถโดนพรได้ทุกอย่างแล้วทำไมไฟเป็นอย่างนั้นล่ะเฮ้ยอืม มันโดนพรได้ทุกอย่างแล้ววันนั้นพรให้ผมออกจากถ้ำนี้ได้ไหมผมมองไม่เห็น ที่ไหนทางออกโอ้นั่นไงโอ้ และในครั้งนี้นั้น พวกเขาได้เปิดฝึกสู้กัน ดินแดนแห่งหูผาหินผาก็ได้นะ แล้วเขาก็ได้สู้กันแล้วครับผม ดินแดนฟ้านั้นมีจำนวนน้อยกว่าก็จริงแต่เขาเป็นหัวหน้าเผ่าที่ เออก็ว่าไงดีล่ะแต่ฝั่งนี้นั้นมีพลังพิเศษมากกว่าแต่คนนี้นั้นมี คนน้อยกว่าไอ้คนมากกว่าก็จริงแต่มีพลังในการตบกูแท้คุณ อย่างงี้ได้เหรอ หลังจากครั้งที่แล้วนั้นดินแดนฟ้าได้รู้ว่า พวกเขานั้นกระจอกจริงๆเขาเลยได้สร้างอาวุธใหม่ขึ้นมาด้วยการก๊อปจากฝั่งนู้น ด้วยการสร้างหอกขึ้นมา หอกสองอันเลยนะ มีอะไรก้ำกึ่งปะครับท่านหัวหน้ามีอะไรจะพูดไหมครับอ๋อคือข้านะหัวหน้ามีพลังในการเสกเวทมนต์ข้าได้พลังมาจากเทพหมาป่าเข้าใจไม่เข้าใจครับเอออย่าเข้าใจเลยไปก็ได้ และฝั่งนี้มนุษย์ตัวแดง ได้สร้างอาวุธเพิ่มเติมพวกเขานั้นมีพลังกายอันเหนือล้ำและทรัพยากรอันเหนือล้ำเหนือล้ำมีความฉลาดรอบหลุมความจริงกูตั้งหน้าเล่าตั้งแต่แรกเดี๋ยววะ ฝ่ายฟ้านั้นมีแค่พลังของจากเทพเจ้าแต่ฝั่งนี้นั้นมีสมองอะไรเดียวกันแน่วะเนี่ยฮะไม่มั่นใจ เดี๋ยวว่าเขานั้นก็ได้สร้างอาวุธเพิ่มเติมด้วยทรัพยากรของคนที่น้อยมากแล้วเขาใช้อะไรมาในการทำนี่ไม่น่าถามจริงสมัยก่อนเนี่ยฮะ แล้วก็ได้เวลา เริ่มได้ ดังไปปะ ฝั่งแดงนั้นได้เตรียมกำลังพลได้อย่างนาหนวลแต่ฝั่งนี้ก็เตรียมมาเหมือนกันกระสอบทรายนะไม่ใช่อะไร แต่เทพเจ้าแห่งความพงไพรนั้นก็ได้ช่วยได้มากมายนั้นไม่มั่นใจสิ ฝั่งนี้ใครจะชนะกันแน่ ฝั่งนั้นมีหอกมากกว่าแต่ฝั่งนี้นั้นมีเวทมนต์และก็หอกอันไร้ประโยชน์ของเขา เฟกมาจากไหนถามจริงเนี่ย พลังโชว์พลังความไม่คือ มันตายง่ายเลยผู้นี้พลังเวทมนต์เนี่ย ตอนนี้กำลังรี recharge อยู่มองตายองบิงแล้วยิงต่อไป เฮ้ยโอ้โหเต็มปากเลย แป๊บหนึ่ง จากเหตุการณ์ครั้งนั้นแป๊บหนึ่ง ยังไม่หายขาดใช่ไหม ในเหตุการณ์ครั้งนั้น ท่านเทพผู้พิทักษ์ได้ให้พลังใหม่ขึ้นมานั่นคือ กำลังแขนอันมหาศาลสามารถยกหินได้เป็นก้อนใหญ่ยิ่งไปวิ่งยกไม่ได้เลยยกได้กำมือเดียว ได้ยกมาได้เป็นก้อนแต่ต้องเสียเวลาจำนวนคนสองคนได้หนึ่งสองคนเพื่อสร้างรวมร่างมาหนึ่งเดียวเป็นโดเรมอนได้ไงฮะ เพื่อให้ยกหินได้เป็นฟิวชั่นไปแล้ว ท่านเทพพิทักษ์นั้นได้ยอมเสียสละพรรคพวกของตนเองแล้วได้สร้างลูกหลานขึ้นมาอยู่ในถ้ำนั่นแหละไปแล้ว แต่ฝั่งนี้นั้นได้พัฒนาการด้วยการไม่ยอมเสียสละใครเลยสักคน ในการพัฒนาว่าเขาต้องเริ่มเล่นรูเวทมนต์บ้างแล้วเขาไม่ยอมตกเป็นทาสของ หมอป่าเด็ดขาดเขายอมบูชาเขาต้องการพลังนั้นก็จริงแต่เขาไม่ยอมบูชาพวกพ้องเดียวกันแน่ๆแล้วก็ ฝั่งนี้นั้นยอมเสียสละพวกพ้องเพื่อแลกกับสิ่งบางอย่างแต่ฝั่งนี้นั้นไม่ยอมทิ้งพวกพ้อง ยังเด็ดขาดเออ พวกเขานั้นได้โยนกิ่งไม้ไปแล้วจบง่ายจังวะ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ทีมไม่มนุษย์ตัวแดงนั้นได้ไปสืบสวนมาว่าฝั่งนั้นนั้นมีแผนอันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งในการทำเรื่องพวกเขาให้ ในการกระทืบพวกเขาให้จมดินพระพุทธาเพื่อให้เขาสูญพันธุ์ไปเลย ความจริงแค่ตัดอันนี้ออกก็จบเรื่องนะ แต่ฝั่งสีฟ้านั้นได้เตรียมแผนอะไรยิ่งใหญ่ไว้นั่นก็คือ เทพหมาป่านั้นได้เฟก แมงช้างแมงหมอมึงไม่ร้อนมั่งได้ไงวะถามจริงฮะอ๋อผมก็ไม่ร้อนนะผมตัดขนมาเนี่ยไม่เห็นมีขนเลยมีเองก็มีขนใช่ไหม โอ้ หยุดสักทีดิเฮ้ย ว่าเขาได้เสกช้างแมงมอมาให้กับมนุษย์ไฟฟ้า ด้วยการแลก อาหารต้นไม้นี่ไงโดนตับเพียบเลยคนนี้โดนตับมาตั้งนานแล้วแต่พวกเขานั้นต้องอยู่ในฤดูหนาวเดือนต่อไป เพื่อมีโอกาสรอดมากยิ่งขึ้นมึงก็เลิกบันทึกหาได้ยังเนี่ยฮะหยุดที ในครั้งนี้นั้นพวกเขานั้นก็ทำยังไงแน่เมื่อฝั่งแดงนั้นเอ้ยไม่ใช่ฝั่งฟ้านั้นไม่ช้างแมงมด ตัวโคตรใหญ่เลยก็ฝั่งแดงที่ที่เตรียมพร้อมด้วยกันมิโร่นั่นเองลืมพูดไปโทษที แป๊บนึงนะ โอ้ยทุกคนเลยทำไมเนี่ย มีโล่เพื่อเตรียมช้างกับช้างแมงมอสแต่ตัวว่านะ เอาโล่มาทำไมวะ และก็ได้เริ่ม ready go ตอนนี้ครับช้างแมงมอสนั้นนี่วิ่งมาอย่าง แขนขาสั่นสันแต่ก็โดนโอ้โห แล้วเองมีประโยชน์อะไรบ้างไหมเนี่ยถามจริง แล้วเขานั้นได้ดื่มกระทำกระทืบช้างแมงมอสเออ ฝั่งแดงนั้นได้แพ้อย่างราบคาบมีอะไรพูดไหมครับ ทำไมพวกเราแพ้ง่ายอย่างนี้เนี่ยโอ้ my god เข้าใจครับผม หลังจากนั้นไม่นานในอีกสองสามวันพวกเขานั้นได้เรียกกำลังพลมาเพิ่ม แต่พวกเขานั้นได้เอาโล่ออกไปเหมือนกันเพื่อเรียกกองทหาร เพื่อเป็นอาวุธใหม่เป็นหอกและก็หอกพวกเขานั้นรู้ได้รู้ว่าการกับผู้ช้างแมงมอนนั้นต้องใช้กลยุทธ์ใหม่ ห้ามใช้โล่เป็นอันขาด และเขาได้เรียกกองทหารมือสองขึ้นมานั่นคือขวานและก็ขวานทำมาเพื่ออะไรวะ และก็ได้เวลาแล้ว go go หอนี้นั้นชนะหรือแพ้จะตามกรรมเรื่องของใคร อะไรกันเนี่ยนี่เราตีมาขนาดนี้แล้วยังทำอะไรไม่ได้ พวกเขาก็สู้กัน ยังไงกัน นางสารจริงเห็นทุบหัวตาย หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาดันได้ ไปเอาช้างมาจาก ภูเขาหิมาลัยมันมันไม่ต่างกันใช่ไหมหรือมันอยู่ที่อินเตอร์เดเกียอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่พวกเขานั้นได้ฝีพักพวกไปนั่นก็คือจอมเวทสองคนแล้วก็หอยสองตัว เพื่อไปฝีฝละไปจับช้างฝั่งตัวนี้มาลำบากน่าดูเนี่ยพวกแกมีอะไรพูดไหมครับหัวหน้านั้นเป็นคนที่น่ารังเกียจมากนะครับความจริงผมก็อยากให้หัวหน้าตายนานแล้วครับ ดูจมูกผมสิครับดังขึ้นนิดนึงเข้าใจครับ คนนี้ก็ดังนะ ฉันอันนี้คงพูดว่าในใจว่ากูตายแน่อย่างนี้แน่ๆผมมั่นใจ Lady Go ช้างฝั่งตัวนั้นได้ช้างกระทางหนึ่งตัวก็โป้งให้ครับฝั่งไหนก็ชนะกันได้ครับโอ้โหช้างของตัวกระทืบช้างตัวเดียวโอ้โหช้างตัวนี้น่าสงสารมากนะครับตัวนี้โอ้ my god แล้วเองเข้าไปทำไมล่ะเฮ้ยพวก ช้างตัวนี้นั้นรับไม่ไหวแล้วครับเขาโดนกระทืบมาอย่างหนักหน่วงเกินไปเขาเลยแพ้ครับผม อะไรกันเนี่ย เอาใหม่กันดีกว่าครับผม เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขานั้นแพ้อย่างผมเกลียดเขาก็เกลียดมาจริง มาใหม่ครับผมไม่มั่นใจว่าเขานั้นเอาจริงกันหรือเปล่า โอ้โห โอ้ my god เออเออชนะเดียวนั้นผมมั่นใจว่าชนะได้แน่นอนครับ แต่ผมไม่มั่นใจแล้วตอนนี้ว่าพวกเขากระทืบใครกันแน่แน่โอ้ไม่นะแจ็คทีเดียวอัดตูดไม่นะ โอ้ไม่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ช้างนั้นได้ตายไปแล้ว พวกเขานั้นได้เลี้ยงดูฟูฟัก สิ่งด้วยตัวฟ้าขึ้นมา เขาไม่เกิดเป็นมีชีวิตตัวใหม่ นั่นคือฟ้ามาเป็นเพียบแล้วเขาได้คิดกลยุทธ์ขึ้นมาใหม่ว่าแป๊บนึงนะ ว่า แป๊บนึงนะขยับตูดอยู่ ว่าพวกเขานั้นจะมีหอกมากขึ้นหินนั้นมีประโยชน์ในการกระทืบคนเท่านั้น แต่หอกนั้นมีในการ กระทืบช้าง แต่ฝ่ายเดินนั้นได้คิดค้นอาวุธใหม่อาวุธเดิมมาแหละ แต่เขานั้นได้รู้แผนล่วงหน้าว่าพวกมันต้องใช้หอกแน่ๆ พวกเขาเลยไปเอาคนกำลังคนเพิ่มมาอีกสี่คน ในการให้เขาถือโล่เป็นกระทืบกระสอบไปทั้งวันทั้งคืน และหลังจากนี้นายก็ต้องพูดกันว่า What was Ready go ยังดูบักกันมาไปปะเนี่ยโอ้ my god ตอนนี้นั้นโอ้ยกระโดดแล้วก็โดนทุบโอ้ my god โอ้พวกเขาตายกันหมดแล้วครับผม นี่คือการตายอนาถมากนี่สำหรับพวกเขาโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะตอนหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พวกเขานั้นได้เสกช้างหนึ่งตัวขึ้นมาอีกตัวอีกครั้งหนึ่ง และรวมนักเวทขึ้นมาและหอกจำนวนน้อยลงพวกเขานั้นได้ฝังเวย กองกำลังของตัวเองไปแล้ว แต่ฝั่งนี้นั้นยังไม่เป็นกลยุทธ์และเขามั่นใจในโล่ไม้ของเขาโคตรกระจอกเลยกูแค่ตบน้ำขามก็ได้นะ พวกเขาวันมั่นใจว่าต้องกระทืบพวกนี้ได้แน่ๆแล้ววันนี้แหละคือวันตัดสินของพวกเขา Ready go ตอนนั้นได้กระลงกระทืบมากขึ้นครับ ถ้าวันนี้นั้นฝ่ายฟ้านั้นยังแพ้อีก ฝ่ายแดงก็ชนะไปเลยใครเป็นฝ่ายชนะแน่ ได้เวลาดูกันแล้วครับ โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้โอ้โอ้ไม่นะ โอ้ เออ เออเออเออแล้วฉีบจิ้มหมาฝาตัวเองโอ้ไม่นะคนเหี้ยมาก เออจิ้มไม่เลยช้างโอ้โอ้ช้างนอนโอ้ช้างหลับแล้วโอ้ นี่ใครชนะกันแน่เนี่ยผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับว่าฝ่ายแดงชนะ แต่เลิกปลาฝ่ายช้างได้แล้วครับ ผมกลัวช้างก็ตายซ้ำหนักกว่าเดิม โอ้ไม่นะ อ๋อไม่ ต้องทำต่อไหมไง <laughs> นั้นก็ขอตัวสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปต่อไปนั้นคือการวิวัฒนาการของพวกเขาในตอน หนึ่งจุดศูนย์สอง หรือ หนึ่งจุดศูนย์สาม ก็ช่างมันไป ครับบาย แล้วบายบายทำไมเนี่ย